FC ดูคลิปแม่อ้อมให้จบแล้วนะคะ ให้ดูคลิปแม่อ้อมให้จบนะคะ แล้วจะรู้ว่าทำไมแม่อ้อมถึงเหนื่อยแล้วก็ท้อ แม่อ้อมห่วงพี่ฝนมากค่ะ เพราะว่าพี่ฝน ดูพี่ฝนสิคะ แม่อ้อมห่วงพี่ฝนค่ะ แม่ไม่อยู่แค่แป๊บเดียวอะแม่ไปดักรอแมวแค่ไม่ถึงชั่วโมงเลยอะ พอแม่กลับมา พี่ฝนชักอีกแล้วอะค่ะ เดี๋ยวแม่ต้องทำความสะอาดให้พี่ฝนก่อนนะคะ แม่อ้อมรู้สึกเหนื่อยอะค่ะ เนี่ย ก่อนจะออกไปแม่อ้อมก็ทำบ้านให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็บอกเดี๋ยวแม่มานะฝน เดี๋ยวแม่จะให้กินยา ทุ่มหนึ่งนะลูกนะ แม่อ้อมก็บอกกับฝนไว้ แม่อ้อมก็ออกไป ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ที่ออกไปประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ พอกลับมาพี่ฝนก็ชัก โดยที่แม่อ้อมไม่เห็นเลย แม่อ้อมจะบอกให้เมื่อตอนกลางวันพี่ฝนชักน่ากลัวมาก คือเรื่องของเรื่องมันพี่ฝนนะฟันนะดันไปติดที่ซี่กรงนะคะ แล้วก็เล็บทั้งเล็บทั้งฟันคือเกาะอยู่ที่กรง คือแม่อ้อมมาต้องเอาออกมา เพราะว่าถ้าพี่ฝนดิ้นและกระชากคือฟันพี่ฝนหักเลย เพราะว่าแม่อ้อมเห็นก็มีเลือดออกหน่อยๆนะคะ เพราะว่ามันไปไม่รู้เขาชักยังไง คือไปเกาะอยู่ที่กรงเลยแล้วฟันก็อยู่ ในซี่กรงเนี่ยค่ะ แม่อ้อมก็ออกมาเสร็จก็อุ้มลงมาข้างล่าง อุ้มลงมาข้างล่าง แล้วทีเนี้ยก็ปรากฏว่า ฟันหลบฝนก็มากระแทกที่เท้าแม่อ้อมอ่ะ แล้วทีนี้มันก็มีเลือดเต็มเลยใช่ไหมแม่อ้อมก็ตอนแรกก็นึกว่าหลบฝนฟันหลบฝนแบบ โดนขาแม่อ้อมที่แท้ไม่ใช่ คือแค่โดนนิดเดียว รู้สึกว่าฟันมันถูก แต่ว่าเลือดเต็มเลยแม่อ้อมก็ตกใจแม่อ้อมก็เป็นห่วงพี่ฝน ตอนนี้แม่อ้อมรู้สึกเหนื่อยมากเลย คือยังไม่รู้ว่าจะไป ถ้านางเปิดมันจะเป็นแบบนี้อยู่แม่อ้อมยังไม่รู้ว่าแม่อ้อมจะแบบ คือเราก็ห่วงพี่ฝนนะคะ คือเหนื่อยอะนะคะ เหนื่อยที่แบบว่าเฮ้ยทำไมเราออกไปดูมันแล้วมันก็ยังจับมันไม่ได้ แล้วเผอิญพี่ฝนมาป่วยอีก คือ แม่อ้อมเป็นห่วงพี่ฝนนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่อ้อมก็คงจะปล่อยมันแล้วล่ะ ยังจะไม่มันคงจะไม่ไหวแล้วแม่อ้อมก็ค่อนข้างแบบจะท้อเอาแล้วค่ะ เพราะว่าแล้วพี่ฝนมาป่วยแบบเนี้ย แค่แป๊บเดียวเองครึ่งชั่วโมงอะที่แม่อ้อมไม่อยู่อะ พอกลับมาก็คือเละหมดเลยแม่อ้อมต้องเอาไปล้างนั่นน่ะแล้วต้องรอให้แห้งสักพักหนึ่งแล้วแม่อ้อมถึงจะให้พี่ฝนเข้าบ้าน พี่ฝนก็เหนื่อยวันนี้2 ครั้งนะคะ คือตอน 10:30แล้วก็เมื่อกี้น่าจะประมาณ มันก็ไม่ได้ถี่หรอกค่ะ เพราะแม่อ้อมให้กินคาร์บอนไปหลายรอบแล้ว คือกินถ้าถามว่าหลบนี่23 วันหลบฝนกินอะไรหลบฝนก็กินแค่ มีแค่ขนมอย่างเดียวนะคะ ที่กินที่เป็นเกี่ยวกับไก่กับนมนอกนั้นก็ไม่มี หลบฝนก็กินแค่อาหารเม็ด แค่นั้นค่ะแม่อ้อมไม่ได้ให้กินแล้วก็มีแครอทกับปลากับไข่ซึ่งก็ เมื่อวันนี้ยังไม่ได้กินแครอทแล้วก็ยังไม่ได้กินไข่เลย มันก็ถึงคงจะครบรอบเขาอะค่ะเพราะ23วันก็ถือว่าโอแล้วอะก็ถือว่าห่างแล้วเพราะว่า คือแม่อ้อมเคยให้กินยา2เม็ดแล้วแล้วมันมีปัญหาไงคะว่าพี่ฝนชักถี่มากคือ อาทิตย์ทุกอาทิตย์อะแต่เนี้ยก็คือ23วัน23วันก็แต่ชัก2ครั้ง แม่อ้อมบอกว่าคืนนี้พี่ฝนคงไม่ชักนะเพราะว่านี่มันก็กี่ชั่วโมงละคะ 10:30 ก็8ชั่วโมงอะค่ะ ก็ห่าง8ชั่วโมง แม่อ้อมทั้งเหนื่อยทั้งท้อแล้วล่ะค่ะ คือยังไม่อยากกันนางเปิดเนี่ยแม่อ้อมก็ท้อเหมือนกันมันรู้มากเกินเดี๋ยว FC ดูคลิปท้ายคลิปก็แล้วกันนะคะอ้อมมาเร็ว เราก็เรียกไป นอนอยู่ตรงนี้ไม่สนใจ ไอ้สีทองนั่งอยู่นู่นโอ๊ยตายกำ นี่ ไอ้สีทองนั่งเรียกไอ้สีทองทำเฉย เรียกเมียวเมียวต้องหลายเมียวนางเปิดก็ไม่สนใจ อิ่มทิพย์ไง ฮะ เร็วๆครับ เนี่ย เอาไหมเนี่ย มามืดก็ยากมาไวก็ไม่หิวดูลีลาเนี่ย จ้องกันจนจะเป็นปลากัดอยู่แล้วเนี่ยดูมัน ปาด มาสนใจอะไรที่ไหนแล้วเนี่ย เมียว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  ดูมันทีคะ อังเปะ นี่ มองแต่ไอ้สีทองเนี่ยค่ะ เนี่ยมองแต่ไอ้สุดหล่อสีทองนอนอยู่เนี่ยเนี่ย เนี่ยค่ะเนี่ยมองแต่สุดหล่อเนี่ยดูเทียดูสายตาเทียนี่ มองอยู่นั่นน่ะ โอ้ยตายตายตายข้าวปลาไม่สนใจกิน จะสำเร็จไหมเนี่ยแม่อ้อมเนี่ยโอ้กรรม จะทำยังไงคะนี่ ไม่สนใจอาหารด้วยนะ ทำเมินนะ ทำเมินด้วยนะ นี่ 4:30แล้วนะ รู้งี้เมื่อเช้าไม่ให้อาหารก็ดีปล่อยให้หิว จะได้ไม่ต้องกิน เอาปะเมียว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 ดูสิคะสนที่ไหนอะเนี่ย เนี่ย ดูเอามาเกยถึงในบ้านแล้วนะ นอนอยู่ในบ้านอย่างไม่ใยดีอะ นอนอย่างไม่ใยดีอาหารเลย โอ้ย มันยากเย็นจริงๆนะ นี่ก็ประมาณ9 วันละ9 วันแล้วที่ลูกมันไม่ได้อยู่กับมัน เพลินดีคะเพลิดเพลินเจริญหัวใจค่ะ ลูกไม่อยู่เพลิดเพลินเจริญหัวใจ ไม่มีใครกวนตัวกวนใจเอากับมัน เนี่ย นี่นางแขไข นะคะ นี่นางเปิด นี่นางแขไข แขไข นี่อยู่กับไอ้สีทอง นี่นางนภาค่ะ ไถไปไถมาอยู่เนี่ย นี่นางแขไข นัวเนียกันอยู่เนี่ย มันรู้ ตอนแรกสีทองจะเข้าบอกไอ้สีทองมึงเข้าเด็กโดนแน่ เข้ามาเลย ไอ้สีทองถอยค่ะ เมียวเมียว เข้ามาเดสีทองโดนแน่เข้ามา เข้ามา นางนี่ก็ลีลาอยู่นั่นน่ะ ให้แม่มันกินข้างนอก ไก่สีทอง กินข้างนอก เหลือมันนี่แหละ มีตะปบมามีตบแม่อ้อมเลยนะมีมาตบแม่อ้อมเลยนะ ยุงยิ่งจะกัดอยู่เลย โอ้ยลีลาจริงๆจะทำยังไงดีเนี่ยโอ้โหสองตัวเลย เนี่ยนางเปิดกินละไอ้สีทองกินหน่อยเดียวให้นางเปิดกิน เอาแล้วมากินข้างนอกแล้ว แล้วเมียวเมียวเมียว เมียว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  รู้จะเรียกท่าไหนละสิคะ เดินไปนั่งตะกร้าเฉยเลย ไม่ยอมมากินอ่ะมันรู้เดี๋ยวอีกทีหนึ่ง นางแขไขมันกินจุค่ะมันเลยอ้วน นี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็คือลูกมันค่ะแต่อยู่บ้านทำขายข้าวอันนี้ก็คือลูกมันเหมือนกัน ลูกนางแขไขเนี่ยค่ะ ดูมันสิ มันรู้มากจริงๆเลยนะเนี่ยมันไม่ยอมเข้ากล่องแม่อ้อมเนี่ย แม่อ้อมก็ไว้ข้างนอกใกล้ๆมันแล้วเนี่ย รอมันอยู่เนี่ย ดูยืนเป็นสุภาพบุรุษข้างๆแม่อ้อมเนี่ยดูมันยืนตัวมันโตนะเนี่ยมันยืนมองเพราะไอ้ตัวนู้นจะมาแย่งเปิดกินไง นางนั่นก็โผล่มาแต่ไม่ออก ตัวนั้นก็นั่งเฝ้าอยู่ ตาจ้องตากันอยู่ค่ะ ดูไอ้สีทองเขาดิ แม่อ้อมมาตั้งแต่ยังไม่มืดจนจะมืดแล้วเนี่ย ยุงก็จะกัด ไอ้สีทองมันก็นั่งเฝ้าอยู่เนี่ยค่ะ ไม่กิน นางเปิดก็ไม่ยอมเข้าอ่ะ โอ้ย แม่อ้อมเหนื่อยใจกับมันจริงๆเลยอ่ะ ดูสิคะ นั่งจ้องกันอยู่เนี่ย นี่มันกี่โมงแล้วอ่ะ6 โมงกว่าแล้วอ่ะ จนมืดแล้วค่ะ มันก็กลัวนะมันเหงาจะกัดกันสองตัวนี่มันก็กลัวแล้วนั่งอยู่ตรงเนี้ยมันก็นั่งอยู่เนี่ยแล้วมันก็ไม่ยอมกินเนี่ย มันก็ไม่ยอมกินของแม่อ้อมนะดูมันสิ ดูมันสิ โอ้ย นางเปิดเนี่ยอ้อมแม่อ้อมต้องยอมแพ้มันอีกวันนึงแล้วเนี่ยแล้วแม่อ้อมจะทำยังไงเนี่ย เซ็งเลยจริงๆ ดูมันดิคะ